Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see.
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับ วันนี้เรามาดู สามร้อยหกนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับ รถสวยๆนะครับ หัวลาก สามหกศูนย์นะครับ ท่อเดิม อ่า นี่นะครับ เรามาเรามาดูรอบก่อนครับผม อันนี้จัดสเต็ปวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นสองพันห้านะครับ ตัดปืนกลนะครับ ยืดรอบ สองพันห้าร้อย นะครับ สเต็ปวัยรุ่น รถคันนี้ยังมีพักอยู่นะครับ ยังมีท่อพักอยู่ อาจจะฟังเสียงครับ ตัดอาจจะไม่ดังนะครับ เพราะว่าติดท่อพ่อพักนะครับ ครับผม โอเคครับ แจ็คจูนกล่องซิ่ง remap สวัสดีครับ